วิธีการที่เราจะดูนะคะว่าเราจะแก้เฉพาะชิ้นหลังได้ยังไง สังเกตตะเข็บด้านข้างนี้นะคะ นี่นะคะเราก็ดูนะสังเกตนะ ถ้าเกิดผ้าลักษณะนี้นะคะ เราสามารถแก้ได้นะ พอแก้ออกไปแล้วนะคะ ก็คือจะไม่เสียทรงนะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องขวัญจะมาแนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแก้ทรงกางเกงทั้งตัวนะคะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าให้เราเอวเข้าหนึ่งนิ้วสะโพกเข้าทั้งหมดนะคะ ทั้งตัวสี่เซนนะ ต้นขาทั้งตัวเข้าสามเซนครึ่ง แล้วก็หน้าขาเข้าทั้งหมดสี่เซนนะคะ แล้วก็รอบหัวเข่าเข้าสองเซนครึ่งนะคะ แต่ว่าปลายขาไม่เอาเข้านะคะ กางเกงตัวนี้น้องขวัญจะแก้เฉพาะชิ้นหลังนะคะ ก็คือชิ้นด้านหน้าเราจะไม่แก้ไขอะไรเลยนะคะ วิธีการที่เราจะดูนะคะว่าเราจะแก้เฉพาะชิ้นหลังได้ยังไง สังเกตตะเข็บด้านข้างนี้นะคะ สังเกตนะคะว่าผ้าของชิ้นหลังนะคะ จะเบี่ยงออกมาเยอะนะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่นะคะเราก็ดูนะสังเกตนะ ถ้าเกิดผ้าลักษณะนี้นะคะ เราสามารถแก้ได้นะ พอแก้ออกไปแล้วนะคะ ก็คือจะไม่เสียทรงนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่น้องขวัญแก้ไขนะคะ วิธีที่เราวัดนะคะ ก็คือเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอันไหนต้นขาหน้าขาแล้วก็หัวเข่านะคะ กางเกงตัวนี้ลูกค้ามีแบบมาให้นักขวัญวัดนะคะนักขวัญก็จะก๊อปจากตัวตัวแบบนะคะ ที่ลูกค้ามาให้นะ ก็คือวัดให้ได้แต่ละช่วงอะค่ะว่าแต่ละช่วงมันอยู่จุดไหนนะคะ ขนาดของแต่ละคนนะคะ สูงต่ำจะไม่เท่ากันนะ จะมีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าหน้าขาต้นขาแล้วก็รอบหัวเข่าอยู่ประมาณช่วงไหนอะค่ะ ก็คือเราจะต้องวัดจากตัวแบบที่ลูกค้าเอามาให้เราเป็นแบบนะคะ หรือว่าให้ลูกค้าลองใส่กางเกงที่จะซ่อมนะคะ แล้วเราก็มาร์กกับตัวลูกค้าเลยนะคะ ว่าเราจะแก้เข้าแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเลาะขอบออกเลยนะคะ เราเลาะแยกออกมาให้ได้อย่างนี้เลยนะคะ ตะเข็บใต้ท้องขาเราเลาะแยกออกจากกันอย่างนี้เลยนะคะ เราให้ตะเข็บริมผ้าสองชิ้นนี้นะคะ เสมอกันนะคะ ตลอดแนวเลยนะคะ พอเราเตรียมผ้าได้ทั้งหมดอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็ขีดเข้าไปเลยนะคะ จากริมผ้านะคะ เราขีดเข้าไปเลยนะ ตามขนาดที่เราต้องการแก้เข้านะคะ ต้นขาลูกค้าให้เอาเข้าสามเซนครึ่ง เราก็วัดจากริมผ้าเข้าไปเลยค่ะสามเซนครึ่งนะ หน้าขาลูกค้าให้เอาเข้าสี่เซน เราก็วัดเข้าไปเลยค่ะสี่เซนอย่างนี้นะ รอบหัวเข่าสองเซนครึ่งค่ะ แล้วก็วัดเข้าไป ตัวนี้ปลายขาลูกค้าไม่ได้ให้เอาเข้านะคะ แล้วเราขีดเลยค่ะ แล้วเราแต่งให้ได้ลักษณะนี้เลยนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาแต่งสะโพกกับเอวต่อเลยค่ะ แล้วเราก็วัดเอวเข้าไปเลยค่ะ กางเกงตัวนี้ลูกค้าให้เราเอวเข้าทั้งตัวหนึ่งนิ้วนะคะ เราก็วัดเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าสองฝั่งรวมกันก็ได้เท่ากับหนึ่งนิ้วแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าให้เราเอาสะโพกเข้าทั้งหมดสี่เซนนะคะ เราก็วัดจากตะเข็บนะคะ วัดเข้าไปเลยนะคะสองเซนนะคะสองเซนคูณสองเนาะ เพราะว่าผ้านี้คือสองชิ้นนะคะ คูณสองก็เท่ากับสี่เซนแล้วนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตีขีดเลยค่ะ ตีขีดจากเอวลงมาหาสะโพกก่อนนะ นี่นะ ตีเฉียงมาอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนๆพอสังเกตเห็นไหม แล้วเราก็แต่งอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือตะเข็บนะ ให้ได้อย่างนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยเราแต่งโค้งค่ะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ พอสังเกตเห็นไหมคะ พอเราขีดขนาดได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัดผ้าส่วนเกินใต้ท้องขาออกเลยนะคะ เราตัดตรงเส้นสีฟ้าเลยนะคะ เพราะตอนที่เราวัดเราวัดรวมเผื่อเย็บเข้าไปแล้วนะคะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตะเข็บกลางหลังเรายังไม่ตัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเย็บตะเข็บใต้ท้องขาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเย็บนะคะ เราโค้งตะเข็บใต้ท้องขานี้ก่อนนะคะ ที่เราตัดออกเมื่อกี้นี้นะ เราโค้งก่อนให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วเราก็มาเย็บตะเข็บใต้ท้องขาติดกันเลยค่ะ เราใช้วิธีการเอาเข็มหมุดนะคะ อันนี้น้าขวัญแนะนำให้สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดซ่อมผ้านะคะ เราใช้เข็มหมุดนะคะ กัดปลายขากางเกงไว้ก่อนนะคะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็ไล่ผ้าขึ้นมานะคะ ให้ได้ประมาณช่วงหัวเข่านะคะ ผ้าระหว่างนี้นะคะ ระหว่างปลายขาถึงช่วงหัวเข่านะคะ จะต้องเสมอกันลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ ที่น้าขวัญให้จับอย่างนี้นะคะ เพราะว่ากางเกงบางตัวนะคะ พอเวลาเราตัดเฉพาะแผ่นหลังนะคะ ผ้าสองชิ้นนี้จะไม่เท่ากันนะคะ ผ้าด้านบนมันจะยืดหยุ่นนะคะ เราสามารถเกี่ยให้เท่ากันได้นะคะ แต่ว่าผ้าจากหัวเข่าลงไปถึงปลายขานะคะ เป็นผ้าที่ยืดหยุ่นไม่ได้นะคะ ถ้าเราทำให้สองฝั่งไม่เท่ากัน ก็จะเกิดรอยย่นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ระหว่างปลายขาถึงช่วงหัวเข่านะคะน้าขวัญแนะนำนะ ให้เอาเข็มหมุดจุดไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเรามาเริ่มเย็บกันเลยค่ะ เราก็จับตะเข็บนะคะ ด้านบนนะคะ ให้เสมอกันเหมือนเดิมของเขานะคะ ที่มาทีแรกนะคะ ให้ปะริมผ้าด้านบนนี้นะคะ เสมอกันนะ เราเลือกที่จะเย็บฝั่งที่อยู่แผ่นด้านหน้านะคะ เพราะว่าด้านนี้นะคะ เราไม่ได้ตัดผ้าออกเนาะ ก็จะมีรอยเย็บของตะเข็บเดิมของผ้าอยู่ค่ะ เราก็จะเดินตามตะเข็บเดิมของผ้าไปเลยนะคะ พอเราเย็บตะเข็บใต้ท้องขาเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้แล้วนะคะ เราเย็บปลายขากลับคืนเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเย็บตะเข็บด้านหลังเลยค่ะ เราจับตะเข็บใต้ท้องขาให้ตรงกันก่อนนะคะ อย่างนี้นะ เอาเข็มหมุดกัดไว้ค่ะ น้าขวัญจะแนะนำให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เป็นมือใหม่นะ ใช้เข็มหมุดกัดไว้นะคะ เพราะว่าการที่เราเย็บนะคะ เราจะได้ไม่เย็บผิดพลาดเนาะ ถ้าเราสมมุติว่าเราไม่ใช้เข็มหมุดนะคะ เราเป็นมือใหม่นะ พอเราเราเย็บผิดเราก็จะต้องเสียเวลาเลาะนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เรามือล้วงเข้าไปที่ขากางเกงอีกข้างเลยค่ะ กลับตะเข็บมาค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้นะ เราจะได้เย็บง่ายๆค่ะ แล้วเราก็เย็บตามรอยที่เราขีดเลยนะคะ ตะเข็บเป้าเราเย็บสองรอบนะคะ พอเราเย็บตะเข็บหลังได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราตัดผ้าส่วนเกินออกแล้วเราก็โพ้งริมผ้าให้เรียบร้อยนะคะ พอทำตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ขอบเลยค่ะ เราก็สังเกตนะคะ กางเกงแต่ละตัวนะคะ จะมีรอยต่อของตะเข็บขอบไม่ไม่เหมือนกันนะคะ เราก็สังเกตดูนะว่าตัวนี้มีตะเข็บอยู่ตรงไหนนะคะ ตัวนี้มีตะเข็บอยู่ใต้หูทั้งสองข้างด้านหน้านะคะ เราก็เลือกเอาด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ลูกค้าให้เราเข้าทั้งตัวหนึ่งนิ้วเราก็ขีดเข้าไปเลยค่ะหนึ่งนิ้วอย่างนี้นะ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้นะคะน้าขวัญก็เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ขอบด้านนอกก็จะได้เหมือนเดิมของลูกค้านะคะ อย่างนี้นะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะก็คือก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมของลูกค้าค่ะ ก่อนที่เราจะเลาะออกไปเราก็ดูนะคะว่าของเดิมเขาเย็บไว้ยังไง พอเวลาเราเย็บกลับคืนก็จะได้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวน้าขวัญไปกางให้ดูโดยรวมที่โต๊ะนะคะ แก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วออกมาโดยรวมก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ขนาดไซส์ก็จะได้ตามที่ลูกค้าต้องการเนาะกางเกงตัวนี้น้าขวัญแก้ไขให้ลูกค้าอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ วิธีการแก้ไขกางเกงตัวนี้ก็คือเราแก้ไขเข้าทั้งตัวเลยนะคะ แต่ว่าเราแก้เฉพาะแผ่นหลังนะคะ คลิปนี้น้าขวัญก็แนะนำเพื่อนๆและคุณแม่บ้านแค่นี้นะคะยังไงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้าขวัญด้วยนะคะ คลิปนี้น้าขวัญสวัสดีค่ะ